หลังจากนั้นจะเชิญทุกท่านนะครับ ยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที และนอกจากนั้นนะครับยังจะมีกิจกรรมวิชาการอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ คือกิจกรรมศาลจำลองนะครับ ซึ่งปีเป็นวันน้อมรำลึกพระบิดาแห่งกฎหมายไทย นั่นคือเดชฤทธิ์พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ พระองค์ทรงสถาปนาความเจริญแก่กฎหมายไทยเป็นอย่างมาก
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุท
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวระมณี สิกขาปะทัง
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
มิจฉาจาราเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ รุตังเอกังสมัยังภะคะวาสาวัน ขาราอุปาทวยธรรมิโนโก โตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิ สัพเบปุเรนตุสังกปา เมตปเตติตาเทขราตังอุปกาปฏิโสยติธรรมโม
ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ สิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยการปรับปรุงศาลต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและหัวเมือง ความอาญา ปรับปรุงการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีในศาล ทำให้คำอธิบายกฎหมายลักษณะต่างๆไว้มากมาย อันเป็นรากฐานสำคัญยิ่งของการก่อตั้งการศึกษาวิชานิติศาสตร์ ดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พระองค์สารภาคพิเศษ ในวาระที่วันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ได้เวียนมาบรรจบ ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม ให้ปรากฏสืบมาเท่านาน
คุณของพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ สำหรับ